มาวันนี้เรา ได้ถั่วมาจากภูผาม่าน ลูกเล็กแต่ว่าเนื้อแน่นมาก เม็ดใหญ่มาก เม็ดแบบเต็มแน่น อันนี้ซื้อมาจากคุณยายเขามาขายตามตลาดที่แบบว่า น่าจะปลูกเองอ่ะ20 บาทแบบถูกมาก นี่ทุกคนดูดิ10 บาท กล้วยน้ำว้า อันนี้คือ10 บาทซื้อมาจากคุณยายอยู่ที่ภูผาม่าน ตลาดโนนคอม10 บาทโอ้ย อยากแบบว่า อยู่ใกล้ๆเนาะ ชอบกิน อันนี้เรากินถั่วนี้กินแบบไม่หยุดเลยนะ กินหมดเป็นจานเลย เห็นไหม อันเล็กๆแต่ว่า แน่นมาก มันมาก ดูแกะลองกองเมื่อวานเล็บดำเลย เนี่ย เล็กๆก็ฟันแกะ ไม่ได้ นี่ เต็มทุกเม็ด เม็ดเต็มทุกอัน <laughs> ชอบกินถั่ว เมื่อวานนี้กินหมดไปเป็นจาน จานหนึ่งเต็มๆกินคนเดียวหมดเลย แซ่บ มันมาก แกะเม็ด แกะฝักไหนเนี่ยไม่เคยนี่เลยนะ ดีทุกอันเลยอะ ไม่มีเสีย ดีทุกอันเลย ตลาดนี่นะ ตลาดนนคอมสุภามาศเนาะ ไปทีไรต้องแวะทุกที อาหารถูกมาก แล้วมีแต่อาหารบ้านๆ มีแต่พวกคุณยายมาขายแบบหามาขายอะไรเงี้ย หมกปลาซิวก็ซื้อมาจากที่นั่นนะ หมกละ10 บาท 20 บาท ถูกมาก อยู่ในเมืองก็ไม่ได้แล้ว แพงมาก ซื้อกินทีเป็นร้อย ก๋วยเตี๋ยวชามเดียวเป็นร้อย อันนี้มีแต่ของ มีแต่แบบถูกๆแบบ เหมือนหามาเองอะ แล้วก็มาขายแบบถูกๆ ถ้าอยู่ใกล้นะคงไปทุกวัน ไม่มีเสียสักเม็ดเลย แบบดีหมดอะ น้อยๆก็ดี แค่นี้แหละค่ะ เตรียมทำงานก่อนนะคะ